บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะส่วนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 181 นะคะจัดเป็นโปรเคลียร์ตู้ราคาเบาๆนะคะ เมื่อลูกค้าท่านใดนะคะ ซื้อครบ 5 กระถางเราจะส่งให้ฟรีอีกเช่นเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าพร้อมโอนหรือเก็บเงินปลายทางนะคะ ซื้อครบ 5 ต้นเราจะส่งให้ฟรีนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ซื้อเพียงแค่ 1-4 กระถางนะคะ ขอค่าจัดส่งนะคะ แอมคิดค่าจัดส่งแบบนี้นะคะ คิดเป็นค่าจัดส่งแบบเหมาๆ50 บาททุกบ้านค่ะ ได้ทั้งโอนและปลายทางเช่นกันนะคะ คิดค่าจัดส่งแบบเดียวกันไปเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ แอมถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมนะคะ รอบจัดส่งของคลิปนี้นะคะ ขอเป็นวันอังคารที่ 24 ตุลาคมนะคะ เป็นวันหยุดยาวนะคะ ช่วงวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์นะคะ ก็จะขอจัดส่งเป็น รวบยอดไปวันอังคารที่ 24 ตุลาคมเลยนะคะ จัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านนะคะ ย้ำนะทางสวนเรานะคะ แพ็คลงกล่องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อนะคะพัสดุถึงมือลูกค้ากล่องก็อาจจะมีมุมยับบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ลูกค้าอย่ากังวลนะคะ เพราะว่านะคะความสำคัญคือการนะคะแพ็ค safe ให้อย่างดีอยู่ภายในนะคะ แอมจะครอบแก้วให้อย่างดีนะ ต้นไม้จะบอบช้ำได้น้อยที่สุดนะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับมือใหม่นะยังไม่เข้าใจนะคะ ในการแพ็คจัดส่งลงกล่องนะคะ เมื่อเห็นกล่องยับก็จะเกิด เขาเรียกว่ากังวลละกลัวของด้านในเสียหายนะคะ ลูกค้าอย่าตัดสินใจนะคะ เพียงแค่รูปลักษณ์กล่องภายนอกเท่านั้นนะคะ ให้ใส่ใจของที่อยู่ด้านในนะคะ เราครอบแก้วให้อย่างดีนะจ๊ะ และสำหรับช่องทางติดต่อนะคะ ในการสั่งซื้อบอนสีลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 ค่ะ เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ นั่นคือ Facebook บ้านนะ บอนสีค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเล่นเฟซก็ทักแชทสั่งซื้อบอนสีกับเราได้นะคะ หลักๆนะคะ ถ้าตอบเร็วจะเป็นการโทรหรือเป็นการแอดไลน์นะคะ สั่งซื้อทางแอดไลน์นั่นเองค่ะ 2 ช่องทางนี้แอมจะตอบได้เร็วนะคะ ทาง Facebook ก็จะตอบช้านิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะ ในการแชทมานะคะ แชทจะถูกซ่อนอยู่ถ้าแอมไม่กดเข้าไปดูเราก็จะไม่เจอกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำก่อนไปรับชมการขายนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอมจัดตับรามเกียรติ์นะคะ เข้ามาให้ได้เลือกซื้อเลือกสะสมกันด้วยนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะโทนสีหวานๆเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ มีชื่อว่านางวิชุดานะคะ น้องจะเป็นไม้ลักษณะทรงใบยาวเป็นไม้กัดสีโทนสีชมพูนะคะ แล้วก็มีความป้ายนะคะ ป้ายแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นฟอร์มกอได้ดีมากๆค่ะ แต่วันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันนะคะ เป็นไม้กระถาง4 นิ้ว 1 กระถางมี 1 ต้นนะคะ ราคาเบาๆที่70 บาทค่ะ ก็ชี้แจงกันเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวลูกค้าจะรำคาญนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมไม้สวยๆใน EP ที่181 นี้กันเลยค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาเพชรนะคะวันนี้คัดนะคะต้นที่กำลังเริ่มกัดเม็ดมาแล้วนะคะศิลาเพชรนะคะน้องเป็นไม้ลักษณะทรงใบยาวนะคะกะพื้นเขาจะยืนพื้นอยู่ที่น้ำตาลอมแดงนะคะโตไปสวยมากค่ะสำหรับศิลาเพชรนะคะเดี๋ยวแอมจะขึ้นตัวอย่างให้ชมเนาะศิลาเพชรวันนี้นำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละ50 บาทนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด6กระถางค่ะนะคะสวยนะคะน้องเลี้ยงนอกตู้โทนสีได้ดีมากๆค่ะสำหรับมือใหม่ค่ะต้นนี้นะคะแนะนำเลยนะเลี้ยงง่ายเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆค่ะฝากไว้ด้วยนะคะศิลาเพชรในราคากระถางละ50 บาทค่ะ รายการนี้นะคะเป็นไม้โชว์กระดูกนะคะมีชื่อว่ามิตรไมตรีนะคะโทนสีสวยค่ะต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะสำหรับมิตรไมตรีนะแบ่งให้ในราคากระถางละ50 บาทนะคะวันนี้คัดมาได้6กระถางนะความสูงจะอยู่ประมาณ10 เซนนะคะ10 เซน12 เซนประมาณนี้นะคะเด่นนะคะเรื่องงานกระดูกค่ะสำหรับไม้ต้นนี้นะดูหลังใบสิคะกระดูกยังสวยเลยค่ะน่าเก็บนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยจ้าฝากไว้ด้วยนะคะมิตรไมตรีในราคา50 บาทจ้า รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะสำหรับเศรษฐีสุพรรณวันนี้คัดหน้าสวยๆเริ่มกัดสีมาได้5กระถางนะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละ50 บาทค่ะความสูงเริ่มต้นอยู่ที่10 เซนนะคะเห็นต้นเล็กๆแบบนี้รากเดินถึงก้นกระถางแล้วนะคะแข็งแรงแล้วค่ะสามารถย้ายบ้านได้ขึ้นกระถาง6นิ้วทำฟอร์มกอหรือจะเป็นแม่พันธุ์ขึ้น8นิ้วก็ได้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเศรษฐีสุพรรณนะคะไม้สวยๆนะคะโทนสีหวานๆนะในราคากระถางละ50 บาทค่ะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าอู่ทองนะคะเป็นไม้เก่านะคะต้นนี้โตไปกับสีสวยนะคะซึ่งนะคะต้นนี้นะเม็ดเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะเป็นงานโชว์เม็ดโชว์กระดูกที่สวยงามเลยนะคะต้นนี้นะน่าเก็บนะคะเลี้ยงไปไม่มีผิดหวังค่ะสำหรับอู่ทองนะคะวันนี้เอ็มมีมาแบ่งปันทั้งหมด3กระถางนะแบ่งให้ในราคานะคะกระถางละ70 บาทค่ะชุดนี้ความสูงจะเริ่มต้นนะคะต้นนี้เล็กหน่อยเนาะความสูงอยู่ประมาณ12 เซนนะคะกระถางนี้ก็จะอยู่ประมาณ13 เซนนะคะเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะพร้อมย้ายขึ้นกระถาง5 นิ้วหรือ8 นิ้วได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะไม้สวยๆที่น่าเก็บมีชื่อว่าอู่ทองในราคา70 บาทค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะแผลงไม่ด่างนะซึ่งจะเป็นหน้าสีพื้นนะคะกับสีชมพูบานเย็นอย่างเดียวนะคะโทนสีสวยนะคะจะประมาณนี้นะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันนะคะในราคากระถางละนะคะขอ70 บาทนะคะสำหรับศิลานักปราชญ์โทนนี้นะความสูงอยู่ประมาณ14 เซนนะคะหรือลูกค้าท่านใดนะคะชอบฟอร์มกอเนาะก็รับไปสัก2กระถางก็ได้ค่ะไปจับรวมกันนะคะปลูกกระถางฟอร์มกอลง10 นิ้วก็ได้นะคะฟอร์มสวยมากค่ะวันนี้มีมาแบ่งปันนะคะทั้งหมดประมาณ6กระถางนะ มือใหม่ค่ะต้นนี้ก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะให้โทนสีที่สวยงามนะคะฟากศิลานักปราชญ์นะคะแผลงนะซึ่งจะ กัดสีแค่สีชมพูบานเย็นอย่างเดียวนะจะไม่ด่างนะคะแบ่งให้ในราคา70 บาทค่ะรายการนี้นะคะจัดอยู่ในตับจังหวัดค่ะมีชื่อว่าจังหวัดพัทลุงนะคะทรงใบกลมยับยับนะคะโทนสีชมพูสวยค่ะต้นนี้นะโตไปคือสวยมากนะคะทรงใบกลมใบหนาก้านใหญ่นะคะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะสำหรับจังหวัดพัทลุงนะคะวันนี้แอมมีมาแบ่งปันเพียงแค่2กระถางเท่านั้นนะแบ่งให้ในราคากระถางละ70 บาทค่ะความสูงอยู่ประมาณ10 เซน11 เซนประมาณนี้นะคะต้นน้องแข็งแรงสามารถย้ายขึ้นกระถาง6 นิ้วได้แล้วจ้ารายการนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะซึ่งเราได้จัดทำแบบฟอร์มกอไว้ให้นะคะ1กระถางมี2ต้นค่ะกำลังกัดสีสวยๆเลยนะคะเจ้าพระยานาหมื่นค่ะวันนี้นะเหลือ4กระถางสุดท้ายจริงๆค่ะนะคะรุ่นนี้หมดแล้วค่ะสำหรับใครที่พลาดไปต้องรออีกประมาณสัก1เดือนนะคะจะมีฟอร์มกอขึ้นมาใหม่นะสำหรับเจ้าพระยานาหมื่นนะคะชุดนี้นะแอมแบ่งปันให้ในราคานะคะกระถางละ70 บาทนะคะฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะน้องเป็นไม้ที่แบบว่านะคะฟอร์มนี้กำลังดีเลยนะคะไล่ฟอร์มขึ้น8นิ้วนะคะโตเร็วนะคะปรับสภาพได้เร็วนะคะรากเดินมาแบบแน่นๆแบบนี้แล้วนะคะฝากไว้ด้วยนะคะรายการนี้นะมีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นในราคา70 บาทค่ะรายการนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มกอแฟนตาซีนะคะ1กระถางมี2ชนิดค่ะมีอะไรบ้างสำหรับฟอร์มกอแฟนตาซีชุดนี้นะใบขาวๆนี้นะคะมีชื่อว่านางฟ้าจำแลงนะคะลักษณะเขาจะเป็นไม้แผลงจากนะคะทรัพย์เจริญอัปสรสวรรค์พรหมพิมานรัศมีเงินประมาณนี้นะคะแอมจับรวมนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะแทรกด้วยไม้โทนแดงนะคะที่โชว์เม็ดนะคะมีชื่อว่าต้นนี้นะ มีชื่อว่าพญามนนะคะน้องเป็นไม้โชว์เม็ดนะคะตัดกันสวยดีนะแอมชอบก็เลยทำฟอร์มกอไว้นะคะทำไว้ประมาณ 4-5 กระถางนะคะลองดูไว้ก่อนเนาะวันนี้โตแล้วแข็งแรงแล้วนะคะแอมก็เลยนำมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะคะสำหรับไม้ฟอร์มกอต้นนี้นะคะแจ้งแอมมาแบบนี้นะนางฟ้าจำแลงกับพญามนนะคะแอมแบ่งให้นะในราคากระถางละขอที่70 บาทนะคะฟอร์มกอนะคะชุดนี้นะวันนี้มีมาประมาณ4กระถางแล้วก็จะมีสำรองอีก1กระถางนะคะฝากไว้ด้วยนะคะไม้ฟอร์มกอนะคะชุดนี้เลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นบอนกาบนะคะมีชื่อว่าราศีพฤษภค่ะวันนี้คัดสวยๆมาได้4กระถางนะคะแบ่งปันให้ในราคานะคะกระถางละ80 บาทนะวันนี้นะคะความสูงจะอยู่ประมาณ12 เซนนะคะน้องเป็นบอนกาบสวยนะคะโชว์กระดูกโชว์เม็ดที่สวยงามนะคะน่าเก็บค่ะเลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะคะสำหรับราศีพฤษภนะวันนี้มีมาแบ่งปัน4กระถางนะคะให้ในราคากระถางละ80 บาทจ้า รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเอกวาดอร์นะคะ อยู่ตระกูลอโรคาเซียนะคะ เป็นไม้ที่มีทั้งหัวมีทั้งไหลนะคะ ซึ่งเขาจะขยายนะคะ ต้นได้ทางไหลก็ได้ หรือจะเป็นการผ่าหัวแบบบอนสีก็ได้นะคะสำหรับเอกวาดอร์นะ วันนี้นะคะแอมคัดมาได้ 3 กระถางนะคะ แล้วก็จะมีจำนวนสำรองอยู่ประมาณ 2 กระถางค่ะ วันนี้แอมแบ่งให้ในราคานะคะสำหรับเอกวาดอร์หรือนีออนสีม่วงนะ แบ่งให้ในราคากระถางละ 90 บาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันนะคะ 5 กระถางแล้วกันเนาะ ความสูงจะอยู่ประมาณ 13 เซนนะคะ สวยนะคะ แข็งแรงแล้วค่ะต้นนี้นะ เลี้ยงง่ายค่ะนะคะ เลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะคะ น้องชอบแบบว่าใบเยอะนะคะ แล้วก็น้ำชุ่มฉ่ำนะคะสำหรับต้นนี้นะ ฝากไว้ด้วยค่ะ เอกวาดอร์หรือนีออนสีม่วงในราคา 90 บาทจ้า ปิ่นกินรีกลับมาอีกแล้วค่ะ น้องเป็นบอนกาบนะคะ โทนสีสวยนะคะต้นนี้นะ เริ่มกัดสีมาสวยแล้วนะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะ กระถางละ 70 บาทนะคะ วันนี้มีประมาณนะคะ 6 กระถางแหละนะคะ แต่แอมนำตัวอย่างขึ้นมาเพียงแค่ 3 กระถางนะคะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบเลี้ยงนอกตู้แล้วก็ฟอร์มกอนะคะ รับไปสัก 2 กระถางก็ได้นะคะ ไปจัดฟอร์มกออย่างสวยงามนะคะ 2 กระถาง 140 บาทนะคะ กระถางเดียว 70 บาทค่ะ วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด 6 กระถางค่ะ มาต่อกันที่บอนกาบรายการนี้นะคะ มีชื่อว่าดาราพันธ์ค่ะ เป็นบอนกาบนะคะ โชว์เม็ดสวยนะต้นนี้นะคะ โทนสีนะคะเรียบๆนะ แต่เป็นงานนะคะ โชว์เม็ดเม็ดเด่นนะคะต้นนี้นะเป็นบอนกาบสูงใหญ่นะคะ เลี้ยงง่ายแข็งแรงมากค่ะ ความสูงชุดนี้จะอยู่ประมาณ 16-17 เซนนะคะ วันนี้แอมมีมาแบ่งปันนะคะ 2 กระถางนะคะ เป็นต้นที่แข็งแรงสามารถย้ายขึ้นกระถาง 10 นิ้วได้เลยนะคะ ฟอร์มเขาจะสวยแล้วก็พุ่งโทนสีกัดได้ดีกว่านี้นะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะสำหรับดาราพันธ์นะคะ แอมขอที่นะคะ 100 บาทค่ะ มีมาเพียงแค่ 2 กระถางค่ะบอนกาบชุดนี้มาอีกแล้วค่ะ มีชื่อว่าหลักชัยนะคะ โทนสีพาสเทลนะคะ น้องเป็นไม้ด่างนะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้แล้วกันเนาะลายด่างเริ่มขึ้นมาชัดนะคะ โทนสีพาสเทลคือสวยมากค่ะ ที่สำคัญนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ โทนสียังคงอยู่แบบนี้นะคะ สวยมากนะ เป็นไม้กาบที่น่าเก็บนะ วันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันได้ทั้งหมด 6 กระถางนะคะ แบ่งให้ในราคานะคะสำหรับหลักชัยนะคะแอมขอที่ 70 บาทนะ วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด 6 กระถางนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างตอนโตให้ชมแล้วกันเนาะว่านะคะ เลี้ยงนอกตู้โทนสีแบบไหนนะคะ ใครที่ยังไม่เก็บรีบเก็บนะคะ เพราะว่าใกล้หมดแล้วจ้า สำหรับไม้ด่างรายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเพชรราชานะคะ ลักษณะนะคะใบยาวนะคะ พื้นใบสีเขียวเม็ดสีขาว แล้วก็มีความด่างเหลืองนะคะ ด่างขาวด่างเหลืองนะ ซึ่งชุดนี้นะคะเริ่มนะคะ อายุประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะ ด่างเหลืองเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลวดลายใกล้ๆนะคะ น้องจะขึ้นลายด่างเหลืองมาแบบนี้นะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันนะคะ ทั้งหมด 5 ต้นนะคะ เราแบ่งให้นะในราคากระถางละ 80 บาทนะคะสำหรับเพชรราชารายการนี้นะแบ่งให้ในราคา 80 บาทค่ะวันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมดนะคะ5กระถางค่ะเป็นรายการที่น่าเก็บนะคะเพราะว่าน้องเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้อย่างสบายเลยค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าทศกัณฐ์ค่ะซึ่งทศกัณฐ์นะคะกระถางนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มกอ1กระถางมี2ต้นความสูงอยู่ประมาณ 12-13 เซนนะคะซึ่งวันนี้แอมนำมาแบ่งปันทั้งหมด6กระถางนะคะแอมแบ่งให้ในราคานะคะไม้ฟอร์มกอกระถางละ70 บาทนะคะวันนี้ทำมาได้นะคะที่คัดมาแล้วนะได้เพียงแค่6กระถางนะคะมือใหม่ค่ะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้กัดสีได้อย่างสวยงามนะคะเดี๋ยวแอมนำตัวอย่างตอนโตมาให้ชมกันค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะจัดอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะมีชื่อว่านางมนโทนะคะเป็นไม้เก่านะคะที่น่าเก็บค่ะวันนี้นะคะนำมาแบ่งปันให้ในราคานะสำหรับนางมนโทนะแบ่งให้ในราคากระถางละ80 บาทนะคะความสูงอยู่ประมาณ13 เซนนะคะรากเดินถึงก้นกระถางแน่นๆแบบนี้แล้วนะคะลูกค้ารับไปพักฟื้น3วันหลังจากนั้นให้ย้ายขึ้นกระถาง6นิ้วหรือ8นิ้วได้เลยนะคะฟอร์มสวยแข็งแรงนะคะนี่เลยนะคะน้องเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆค่ะฝากนะคะบอนเก่านะคะโทนสีนะคะพาสเทลนะคะที่มีชื่อว่านางมนโทในราคา70 บาทนี้ไว้ด้วยค่ะน่าเก็บมากๆนะคะมาค่ะสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่านางวิชุดานะคะยังจัดอยู่ในตับรามเกียรติ์อยู่นะคะวันนี้นะแอมคัดนะคะหน้าสวยๆหน้าหวานๆมาให้นะคะทั้งหมด4กระถางนะเดี๋ยวแอมจะแนะนำก่อนนะคะสำหรับวิชุดานะคะน้องจะเป็นไม้กัดสีกึ่งไม้ป้ายนะคะนี่เลยนะคะกัดสีมาสวยแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะคัดเป็นนะคะกระถาง4นิ้วนะคะ1กระถางมี1ต้นนะแบ่งให้ในราคาที่กระถางละ70 บาทนะคะโทนสีสวยมากสวยหวานนะคะน่าเก็บนะนางยักษ์แสนหวานนะคะซึ่งนะคะวันนี้มีมาเพียงแค่4กระถางเท่านั้นนะคะสำหรับนางวิชุดาต้นเดี่ยวนะในราคา70 บาทค่ะรายการนี้นะคะยังคงจัดอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะมีชื่อว่าหนุมานคลองเมืองนะคะสำหรับหนุมานคลองเมืองเหลือ3ต้นสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันนะคะให้ในราคากระถางละ80 บาทนะสำหรับหนุมานคลองเมืองนะคะโทนสีสวยนะลักษณะเขาจะเป็นใบยาวนะคะสวยนะต้นนี้นะคะโทนสีหวานๆนะคะหนุมานคลองเมืองเป็นไม้เก่าที่น่าเก็บนะฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้มีมาเพียง3กระถางจริงๆค่ะจะไม่มีจำนวนสำรองนะคะเรานำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละ80 บาทค่ะรายการนี้นะคะเป็นไม้ปลายเขียวค่ะมีชื่อว่าหนุมานประสานกายนะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันได้2กระถางนะคะเราแบ่งปันให้ในราคานะคะกระถางละนะคะ250 บาทนะคะสำหรับหนุมานประสานกายนะคะเป็นไม้ที่ทำยากนะคะนี่เป็นกระถางที่2นะคะยังคงป้ายเขียวอยู่เช่นกันนะคะอันนี้เป็นกระถางที่1นะชอบกระถางไหนก็เม้นมานะคะวันนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่2กระถางในราคาที่ 150 บาทค่ะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าพันดาวนะคะ เป็นไม้โชว์เม็ดนะคะ ซึ่งนะคะทั้ง 3 กระถางนี้นะแอมจัดแบบฟอร์มกอมาให้เลยนะคะสำหรับลุงป้านาอาท่านใดที่ชอบแบบว่าฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้นะคะ ง่ายๆนะ แนะนำค่ะต้นนี้นะพันดาวฟอร์มกอสวยมากนะคะ ซึ่งนะคะวันนี้แอมคัดมาได้ 3 กระถางนะรุ่นนี้มีมาเพียงแค่ 3 กระถางนะคะ แอมแบ่งให้ในราคาที่กระถางละ 90 บาทนะคะสำหรับพันดาวฟอร์มกอนี้นะ สวยมากอะค่ะ เลี้ยงนอกตู้ก็ได้โทนสีก็เด่นนะคะ เด่นทั้งเม็ดเด่นทั้งโทนสีนะคะ สวยมากนะ วันนี้มีมาเพียงแค่ 3 กระถางค่ะในราคา 90 บาทเท่านั้นจ้าสำหรับรายการนี้นะคะจะเป็นไม้ฟอร์มกอแฟนตาซีนะคะ 1 กระถางมี 2 ต้นนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 4 นิ้วนะ วันนี้นะคะเจอเพียงแค่ 3 กระถางเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะเดี๋ยวจะแนะนำนะคะ แอมทำฟอร์มกอไว้แบบนี้นะคะ ใบนี้นะคะ มีชื่อว่านางวิชุดานะคะ โทนสีชมพูนะคะ เป็นไม้ป้ายที่น่าเก็บนะ ส่วนต้นนี้นะคะ ไม้โชเม็ดนะคะ มีชื่อว่าพันดาวนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอลงตัวเลยนะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าก็จะได้ฟอร์มสวยๆไปแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะ แอมมาแบ่งปันนะคะ ให้ในราคานะ กระถางละ 100 บาทนะ มีมา 3 กระถางนะคะ ความสูงนะอยู่ที่ประมาณนะ ให้นับความสูงนางวิชุดาแล้วกันเนาะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 14 เซนนะคะ ไซส์นี้พร้อมย้ายขึ้นกระถาง 8 นิ้วทำฟอร์มกอสวยๆได้เลยนะคะ กระถางนี้ก็เช่นกันนะคะ ความสูงเท่ากัน ความสวยก็เช่นกันค่ะ เท่ากันทุกกระถางนะ แอมขออนุญาตเลือกให้นะคะ เพราะว่ากัดสีไล่เลี่ยกันความสวยไม่มีแพ้กันเลยนะ ทุกกระถางนะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ไม้ฟอร์มกอแฟนตาซีพันดาวกับนางวิชุดาในราคา 100 บาทค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นไม้ป้ายอมตะนะจ๊ะ มีชื่อว่ารัตนสินนะคะสำหรับรัตนสินนะคะ ต้นนี้คือแบบว่าต้นใหญ่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ความสูงอยู่ประมาณ 15-16 เซนนะคะ หลังใบโอ้โหป้ายโหดมากค่ะนะคะ ชุดนี้นะรัตนสินนะคะ แอมนำมาแบ่งปันนะคะ 3 กระถางค่ะ แบ่งให้ในราคากระถางละ 100 บาทนะคะ หลอดใหม่คือแบบว่าแดงขึ้นมาเลยนะ สวยค่ะชุดนี้นะ นี่เลยนะคะ กระถางต่อไปนะคะ ก็เช่นกันป้ายสวยเหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะ เพราะความสวยนะ เท่ากันทุกกระถางค่ะ หลอดใหม่มาคือแดงจึ๋งมากค่ะนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ไม้ป้ายอมตะนะคะ ที่มีชื่อว่ารัตนสินค่ะ ชุดนี้นะคะ ความสูงอยู่ประมาณ 15-16 เซนในราคา 100 บาทค่ะ รายการนี้นะคะ ไม้ป้ายอมตะอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่น่าเก็บตลอดกาลค่ะ มีชื่อว่าชายชนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะแอมคัดมาทั้งหมดได้ 4 ต้นนะ ชายชนป้ายแดงๆแบบนี้นะ คัดมาได้นะคะ 4 กระถางค่ะ แบ่งให้ในราคาที่กระถางละ 100 บาทนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ100 บาทเท่านั้นค่ะความสูงจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ12 เซนนะคะสูงสุดก็จะเป็นต้นนี้นะคะประมาณ14 เซนนะคะป้ายสวยหลอดใหม่มาก็ป้ายเช่นกันนะคะไม่มีหลุดป้ายค่ะชุดนี้คือป้ายแดงโหดมากค่ะนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับชายชนชุดนี้นะในราคากระถางละ100 บาทค่ะต่อกันที่รายการนี้ค่ะเป็นไม้ด่างนะคะมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะคะซึ่งจะเป็นไม้ฟอร์มก่อนะคะแอมคัดมาได้3กระถางนะคะเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูก่อนนะคะ1กระถางมี2ต้นน้องเป็นไม้ด่างนะคะแบ่งให้ในราคานะแอมขอที่นะคะ100 บาทอ่ะไปเลยนะคะมีมาเพียงแค่3กระถางเท่านั้นนะคะสำหรับเพชรสุวรรณโชตินะคะไม้ฟอร์มกอนะแอมขอที่100 บาทนะคะมีมาเพียงแค่3กระถางเท่านั้นนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยนะคะจะคัดลายด่างๆแบบนี้มาให้นะคะน้องเป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเป็นไม้ด่างที่เลี้ยงนอกตู้ได้แข็งแรงนะคะยิ่งเลี้ยงนอกตู้ความด่างเขายิ่งออกนะคะด่างเหลืองนะสวยมากค่ะรายการนี้นะฝากไว้ด้วยจ้าบอนกาบรายการนี้นะคะเป็นบอนกาบด่างค่ะมีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะคะวันนี้คัดสวยๆมาได้นะคะทั้งหมด5กระถางนะคะเดี๋ยวจะหยิบให้ดูเนาะลายสวยมากค่ะสำหรับเทพสายรุ้งชุดนี้นะแอมแบ่งให้นะคะในราคากระถางละ90 บาทนะวันนี้มีมาแบ่งปันนะคะทั้งหมด5กระถางค่ะลวดลายมาสวยมากค่ะเป็นบอนกาบที่โทนสีนะคะสวยนะน่าเก็บนะคะเลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะคะสำหรับนะคะเทพสายรุ้งชุดนี้นะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเทพสายรุ้งชุดนี้นะคะแบ่งให้ในราคากระถางละ90 บาทจ้ารายการนี้นะคะมีชื่อว่ามหาเศรษฐีนะคะวันนี้แอมมีมาแบ่งปันทั้งหมด3กระถางนะคะเดี๋ยวจะยกให้ดูนะสำหรับมหาเศรษฐีนะคะชุดนาแอมปันในราคากระถางละ100 บาทนะคะมีมาทั้งหมดนะ EP 181 นี้นะทั้งหมดนะคะเรามีมาแบ่งปัน3กระถางด้วยกันนะคะเป็นป้ายเข้มๆนะคะน่าเก็บนะน้องนะคะแตกกอได้ดีเลยนะสำหรับมหาเศรษฐีนะคะแตกกอสวยมากค่ะน่าสะสมนะฝากไว้ด้วยนะคะรายการนี้นะในราคา140 บาทค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 181 นะคะเป็นโปรเคลียร์ตู้นะคะราคาเบาๆซื้อครบ5ต้นเราจะส่งให้ฟรีนะคะแต่ถ้าซื้อเพียงแค่ 1-4 กระถางคิดค่าจะส่งแบบเหมาๆ50 บาททุกบ้านค่ะได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะคลิปนี้นะแอมถ่ายทำไว้ประจำวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมนะคะเราจะมีรอบจะส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันอังคารที่ 24 ตุลาคมเราแพ็คจะส่งทางกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะและช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีนะคะย้ำกันอีกรอบนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 5 4 1 8 7 5 บ้านนะ บอนสีค่ะนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าทศกัณฐ์นะคะ เป็นตัวอย่างกัดสีตอนโตนะคะ ร่างเต็มแล้วนะคะ กัดสีสวยมากค่ะ ตอนเล็กๆเขาจะเป็นบอนนะคะ เขียวพื้นเขียวแบบนี้นะคะ แต่ให้ดูนะคะ ตอนโตมาคือสวยมากค่ะ และยังไม่พอนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ทศกัณฐ์นะคะแอมนำแบบเป็นฟอร์มกอมาให้ลูกค้าได้สะสมกันด้วยนะคะ ซึ่งใกล้หมดแล้วนะคะ ลูกค้าคะบ้านไหนยังไม่เก็บรีบเก็บนะคะ วันนี้ทศกัณฐ์นำมาแบ่งปันในราคาหลักสิบเท่านั้นนะคะ พลาดไม่ได้จ้าสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการแบ่งปันบอนสีจากทางสวนเราบ้านนะบอนสีค่ะ อย่าลืมเข้าไปนะคะที่หน้าโปรไฟล์หลักนะคะทาง YouTube นะกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกดติดตามเราไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะคะ โปรดีๆราคาเบาๆที่ทางสวนเรานำมาแบ่งปันในทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอตัวลาจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีจ้า